วันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นอีกวันสำคัญทางสาธารณสุขของภูมิภาคอาเซียน นั่นคือวันไข้เลือดออกอาเซียน เนื่องจากโรคไข้เลือดออกเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ ทั้งในประเทศไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียน ด้วยสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ส่งผลให้ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคแพร่พันธุ์ได้ดี ดังนั้นประเทศสมาชิกกลุ่มอาเซียนจึงมีมติกำหนดให้วันที่ สิบห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนเพื่อให้ชาติสมาชิกร่วมกันรณรงค์ใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อม ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และกำจัดลูกน้ำยุงลายในภาชนะทุกสัปดาห์ เพื่อตัดวงจรการเกิดยุงลาย ต้นเหตุสำคัญของโรคไข้เลือดออก โดยนายแพทย์ธเรศ กาศนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า ในปีนี้ประเทศสมาชิกอาเซียน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนประเด็นสำคัญในการต่อต้านโรคไข้เลือดออก ซึ่งผลตอบรับเป็นไปในทางที่ดี เพียงแต่การระบาดของโรคมักจะมาเป็นระลอกและระบาดหนักในช่วงฤดูฝน รวมถึงในห้วง สามถึงสี่ ปี จะมีการระบาดใหญ่ ซึ่งเป็นธรรมชาติของโรค
เนื่องจากโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเป็นปัญหาเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยมันร้อนชื้นฝนตกเหมาะกับการแพร่พันธุ์ของยุงลายก็เลยมีแนวคิดของกลุ่มประเทศอาเซียนตกลงร่วมกันว่าทุกวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนแล้วก็ผลัดกันเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ว่าอาเซียนจะร่วมกันสู้กับไข้เลือดออกนะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในภูมิภาคในปีนี้เองเนี่ยธีมครับว่า ASEAN Commitment to fight against Dengue ครับกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยจะร่วมกันต่อสู้กับโรคไข้เลือดออก โดยรวมของความการผลักดันของอาเซียนนี่ก็ก็ได้ผลดีแต่ว่าพวกนี้มีลักษณะเป็นธรรมชาติของการระบาดนะครับที่มักจะเป็นรอบๆแล้วก็ในช่วงหน้าฝนสัก สามสิบ ปีก็อาจจะระบาดใหญ่ครั้งนึงครับ
ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยนั้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบรายงานผู้ป่วยแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย เสียชีวิต สิบห้า ราย เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันพบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มีจำนวนผู้ป่วยมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามจุดแปด เท่า โดยเฉลี่ยมีผู้ป่วยสัปดาห์ละกว่า เก้าร้อย ราย เสียชีวิตสัปดาห์ละ หนึ่ง ราย ทำให้กรมควบคุมโรคมุ่งรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยภายใต้แนวคิด ก้าวสู่สังคมไทย ไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออก โดยหากทุกคน โดยเฉพาะประชาชน ร่วมกันขับเคลื่อนแนวคิดนี้ ทุกคนก็จะปลอดภัย และไม่เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกอย่างแน่นอน
เราก็ร่วมกันกับภาคส่วนต่างๆจัดธีมภายใต้แนวคิดเราก้าวสู่สังคมไทยไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออกก็มีการเสวนานะครับมีเรื่องวิชาการแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเรื่องจังหวัดที่ใช้แอปพลิเคชันอสมออนไลน์ในการเฝ้าระวังโรคติดต่อยุงลายเพื่อจะเป็นการขับเคลื่อนหน่วยงานต่างๆเก้าหน่วยงานร่วมกันมารณรงค์ต่อต้านไข้เลือดออกจริงๆเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันนะครับโดยเฉพาะดูแลบริเวณบ้านนะครับและก็รอบบ้านจัดการลูกน้ำยุงลายนะครับดูพวกตรงไหนที่กักเก็บน้ำได้นะครับแล้วก็ปั้มพวกตรงไหนที่เป็นที่เก็บน้ำได้เชื่อว่าถ้าทุกคนโดยเฉพาะภาคประชาชน ช่วยกันนะครับเราจะสามารถเข้าสู่สังคมที่ไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออกและก็รวมทั้งเด็กๆของเราก็ปลอดภัย
จะเห็นได้ว่าหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคไข้เลือดออก ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนในการช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัว ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรค และหมั่นสังเกตอาการของตนเอง เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้คนไทยและประชาชนในภูมิภาคอาเซียน ปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน